สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบนะคะ ที่ร้านแม็กร้านยาง Gurutaiya นะ วันนี้คือแบบมีป้ายแดงๆมาที่ร้านนี่ก็คือ นี่เลย City ปี 2020 นะคะ วันนี้เขาจะมาเปลี่ยน Jager Dyna ของ Lenso นะคะ มาดูดีกว่าว่าเปลี่ยนเสร็จแล้วจะหน้าตาเป็นยังไง ไปชมในคลิปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Jager Dyna ของ Lenso ขอบ 17 นะคะพี่ 4 รูร้อย ใส่พร้อมยาง 205 457 Bridgestone RE 004ราคาไม่แรง ราคาจับต้องได้ ใครสนใจนะคะ ติดต่อด้านล่างใต้คลิปได้เลยค่ะพี่ มี Line มีเบอร์โทรนะคะ ก็เข้ามาร้าน Gurutaiya ได้เลยนะ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ